ถ้าใครที่กำลังจะทำร้านอาหาร หรือใครที่ชอบทำร้านอาหารแต่กลัวนะครับ เดี๋ยวคลาสนี้นะเชฟแนะนำเลยนะ ในคลาสนี้เนี่ยจะบอกปัญหาทุกอย่างที่คุณต้องเจอนะฮะในคลาสจะสอนอาหารทุกอย่างนะฮะที่เราขายในร้านเลย แล้วก็ประสบการณ์จากเชฟวิเนี่ยเชฟวิทำมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
เชฟวิก็มา ยี่สิบกว่าปีนะผมก็ประมาณ สิบห้า ปีนะเดี๋ยวในคลาสนี้จะสอนทุกอย่างเลยนะว่าทำร้านอาหารยังไงให้ขายดี เจอปัญหายังไงแก้ปัญหายังไงนะครับ
แบบน้องคนนี้นะครับก็ทำงานที่ร้านมาประมาณเดือน สอง เดือนนะครับมาตอนแรกก็ทำไม่เป็นนะครับแต่พอฝึกแบบถูกวิธีนะครับใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆเนี่ยก็ผัดแทนเชฟวีได้แล้วนะครับในคลาสนี้ก็จะสอนซอสผัดต่างๆ ที่ร้านจำเป็นต้องใช้นะครับสอนทั้งวิธีการทำซอสแล้วก็วิธีผัดเมนูต่างๆนะครับสำหรับเมนูต้มเชฟก็จะสอนทั้งการทำแบบเป็นที่ต่อที่นะครับแล้วก็การทำสต็อกนะครับเมนูยำเมนูทอดก็สอนทั้งหมดนะครับในคลาสนี้สำหรับคนที่อยากเรียน private นะครับแบบตัวต่อตัวก็ทักมาคุยกันก่อนนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเวลามาลงเรียน private นะเชฟแนะนำนะครับเรียนออนไลน์ครับสำหรับคลาสออนไลน์เชฟก็จะมี recipe ให้นะครับมีคลิปวิดีโอให้ดูย้อนหลังดูได้